สวัสดีนะฮะ พบกับผมสองล้อบ้าเดินทางนะฮะ จากคลิปก่อนที่ผมเดินทางไปยังเขาใหญ่นะครับ ผาตอมใจ แล้วผมก็ได้เดินทางต่อมายังเขายายเที่ยงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปยังเขายายเที่ยง ซึ่งห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ ซึ่งผมใช้เวลาเดินทางอยู่ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปดูว่าเขายายเที่ยงนะ เขาสวยหรือเปล่า และทางขึ้นของเขาเป็นยังไงนะฮะ แล้วผมต้องบอกก่อนว่า ทางขึ้นที่ผมตาม จี พี เอส ไปเนี่ย ในวันนี้นะฮะ เป็นทางที่แบบว่าที่เขาไม่ค่อยใช้กันมากกว่า เพราะว่าหลังจากที่ผมสอบถามชาวบ้านแล้วนะครับว่าเส้นทางไหนที่เขาขึ้นลงกันบ่อยๆ ปรากฏว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งมีระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ แต่แตกต่างกับเส้นทางนี้นะฮะ ที่ผมได้ขึ้นในทางนี้ เพราะว่า จี พี เอส เลยจริงๆ เพราะผมไม่เคยมา ต้องบอกเลยว่ามันมีระยะทางประมาณ สาม กิโลนะฮะ ซึ่งย่นระยะทางจาก สิบสอง กิโลเหลือ สาม กิโล แล้วก็เป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะครับ กับการขึ้นเขาในทางชันตลอดเวลา เพราะว่าไม่มีทางที่แบบว่าจะให้รถพักได้เลยมากกว่า แล้วผมก็อยากจะแนะนำว่าใครที่ยังขับรถไม่เก่งมากนะฮะ ก็อยากจะให้ไปอีกเส้นทางหนึ่ง เพราะว่าเส้นทางเนี้ยมันต้องใช้ความสามารถที่เยอะมาก ซึ่งผมเองก็พูดตามตรงว่าเกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับ กับเส้นทางที่สุดโหดแห่งนี้ แต่ผมก็ยังยอมรับในการเดินทางของชาวบ้านบางคนนะครับ ที่ต้องการย่นระยะเวลาของการเดินทางที่เขายังใช้เส้นทางเดิมนี้อยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ กับการที่จะเจอชาวบ้านในเส้นทางนี้ครับ ซึ่งเขายายเที่ยงนะครับ ก็จะมีความสูงประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ซึ่งก็เป็นระดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าขึ้นในทางปกติ แล้วผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยจริงๆนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจจะพามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว จะให้เห็นว่าเขายายเที่ยงเขามีอะไรบ้าง แต่ว่าไฟล์วิดีโอของผมดันเกิดเสียนะครับ ก็เลยได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ให้ถือว่ามาแนะนำท่านผู้ชมแล้วกันว่า การเดินทางขึ้นกับเขายายเที่ยงมันมีอยู่สองทาง จะได้ไม่พลาดเหมือนผมนะครับ พอผมขึ้นมาถึงเขายายเที่ยงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยเหมือนกันนะ ถ้ามองจากลงไปด้านล่าง แต่เราพลาดตรงที่ว่าหมอกควัน จึงทำให้บรรยากาศสวยๆของเราหายไปนะครับ พอผมกางเต็นท์เสร็จนะฮะ ผมก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตก ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าฟ้าเปิดควันหายเมื่อไหร่นะฮะ เราต้องเจอกันอีกรอบแน่ๆกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่าวิวข้างหน้าของผมนั้นสวยมาก